สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวน้อยทุกคนเด้อครับผม มื้อนี้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะก็สิพามาใส่เบ็ดเด้อครับผม เอาก็สิลงเบ็ดแค่สี่สิบหลังเด้อครับผมแล้วก็เบ็ด เบ็ดเบ็ดปีศาจเด้อครับผมมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่ว่าตั้งชื่อให้เบ็ดเด้อครับผม เป็นเบ็ดปีศาจครับเบ็ดสองดวงครับผม เอาก็จะลงแค่สี่สิบหลังเนาะครับพี่น้องครับผม ก็สิบ่ได้ใหญ่เด้อครับพี่น้องใส่ให้เบิ่งเลยเด้อครับผม ไปเลยครับพี่น้องไปเบิ่งหมายเฮาเนาะครับ ว่าเฮาสิใส่หม่องใดเนาะครับพี่น้องครับผมเป็นหม่องนี้เด้อครับพี่น้องครับผม หมายเดิมครับตอนนั้นมาเพิ่นยัง ยังบ่หว่านข้าวเนาะครับพี่น้องว่าตอนนี้เพิ่นได้หว่านข้าวแล้วครับ อันนี้ไม้ที่เฮาใส่คลิปที่แล้วนะครับผมเฮาใส่หม่องหันครับให้ให้ให้นั่นครับผม บัดนี้ไม้นี้เพิ่นก็ดูดน้ำใส่แล้วครับพี่น้องเฮาก็ลองมา ใส่ไม้นี้เนาะเบิ่งเนาะครับพี่น้องครับผม นี่ครับ ไม้ที่เฮาใส่กันเนาะครับผม ไปเบิ่งได้ครับผมสิใส่ให้เบิ่งเป็นแนวทางจากหลังสองหลังเนาะครับพี่น้องครับผม ไปเบิ่งนะครับ เนี่ยเฮาก็จะเป็น เนี่ยใส่เดือนเด้อครับพี่น้อง ซื้อมาจาก ตลาดครับถุงละยี่สิบบาทครับว่าเพราะว่าช่วงนี้มันยังบ่เป็นหนาใส่เดือนเนาะครับพี่น้องครับ ครับผมเบ็ดเฮาก็จะเป็นสองดวงแบบนี้เด้อครับนี่ครับ นี่ครับผมเบ็ดผมครับเบ็ด เบ็ดปีศาจเด้อครับผมมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งตั้งมาให้นะครับผม หลังแรกเขาก็ใส่หมุนด้วยนะครับผม ใส่หมุนนี้ด้วยครับ ใส่เงี้ยกับใส่ดวงข้างบนด้วยครับผมเพราะว่าป่าก็สิสวบเนาะครับ ครับเงี้ยร้อยซ้ำนี่นะครับผมเงี้ยร้อยครับ ไปครับผมได้เวลายามเบ็ดแล้วเด้อครับผม เพราะว่าฝนตกหัวตา เศร้าแล้วครับตอนนี้ก็ลิ้นอยู่เด้อครับพี่น้องครับผม ไปครับผม เอาละครับผมหลังแรกเฮา หลังแรกเฮาก็นำมาเด้อครับ หลังแรกเฮาครับ หลังแรกเฮาครับผม หลังแรกเฮานะครับ อือหือ ติดดวงลางด้วยครับ ติดดวงลางครับ ขออนุญาตปลดครับ ไปครับผม ตัวแรกแหกหมานเนาะครับ รอบแรกนะครับผมฝนตกแห้งขนาดเลยครับ เพิ่งออกจาก หม่องที่พักได้ครับผม โอ้ โอ้ คันนี้ก็ติดครับ อืม ปลาอย่างครับโอ้ปลาเข็งครับ ปลาเข็งครับผม ปลายังก็เอาเนาะครับผม เนี่ยใส่เดียนครับนี่ โอ้ยเอาอีกแล้วครับผม ถือแล้วครับคอ คอครับถือแล้วครับ ปลาคอกำลังหมุนกำลังงามครับนี่ นี่ครับผม ยกขึ้นเลยครับ โอ้กินเล็กเลย ไปครับผม กล้องก็สีม่วงนะครับผม อืมเบ็ดคันนี้ก็เป็นแท็กซี่เนาะบัด เป็นพี่น้อง เบ็ดหลังนี้ก็เป็นแท็กซี่เนาะครับผม อืม พี่น้อง เบ็ดก็เป็นแท็กซี่ โอ้ย ครับแถวที่เรา ใส่ไว้ใส่ให้เบิ่งตอนเว้นน่ะนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผม อืม มีโยกครับพี่ มีโยกครับผม อืม อืมเอาละครับอืม ติดครับ ติดครับผม ติดติดแล้วครับ อืม ปลาคอครับหลังที่โอ้ติดหลังบนนะครับ ขั้นที่เขาใส่ให้เบิ้งหมู แรงนี้ด้วยครับผมขั้นนี้ครับ เบ็ดปีศาจเขาครับ ลองเอาไปใส่เบิ้งด้วยครับผม ลองเอาไปใส่เบิ้งนะครับเบ็ดปีศาจครับสองดวงครับผม โอกาสติดนี่หลายครับ โอ้เอาอยู่แล้วครับผม เอาอยู่แล้วครับ โอ้ เลี้ยงขั้นเลยครับผม เลี้ยงขั้นเลยครับ อืม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับผม โอ้ เลี้ยงขั้นเลยครับนี่นะ อือหือ ใส่งามครับ อนุญาตปลดครับ โอ้ เนี่ยใส่เดือนด้วยครับเนี่ย ติดขั้นบนครับ ติดขั้นบนแล้วครับผม จะมาให้เบิ่ง คืนนี้เนาะครับผม ฝนตกด้วยครับพี่น้องบ่ค่อยได้มั้งครับมื้อนี้ครับฝน โอ้บ่เห็นมาครับพี่น้อง ผมจะให้เบิ่งด้วยครับผม นี่นะครับ เราจะมาให้เบิ่ง ปลาขึ้นนี้นะครับผมนี่ครับ นี่นะครับปลาเขาได้มือมือนี่ครับผม ปลาข้อซี่ปลาเข็งสามนะครับผม ฝนตกแห้งพอครับพี่น้องมันปลาไม่ค่อยกินเนี่ยครับผม ฝนก็ตกหัวแต่ เศร้าครับผมเดี๋ยวลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเนาะครับผม สวัสดีครับสวัสดีช่วงเช้าเด้อครับผม มื้อนี้บ่าวน้อยพาเลาะกันสิพามายาม เบ็ดที่ใส่ไว้หมู่บ้านนี้เด้อครับผมหลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้บักแห้งเด้อครับผม เราได้ยามเบ็ดรอบเดียวเด้อครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ครับผม หลังจากฝนตกแห้งขนาดนี้ครับผม ไปครับไปกู้เบ็ดกันเลยครับพี่น้องครับผม ไปเลยครับผม เอาเที่ยวนี้ก่อนนะครับผมกับใส่นี่ครับเมื่อคืนนี้ครับ เที่ยวขางคลองนี่ครับผม ปลาหาวขนาดนี้ หลังแรกเอามาถึงนะครับ เบ็ดหมูเลยครับผม ปลาไหลวะ บ่อยู่ครับหลุด บ่อยู่บ่อยู่ โอ้ เดี๋ยวนะพี่น้องเบ็ดคือเป็นจังซี่ จมเลยครับ ยังติดเนาะอยู่บ่เนาะเนาะ เบ็ดหมูบเลยครับผม ครับ เบ็ดหมูบครับพี่น้องมา ปลดกันด้วยครับผม บ่อยู่ครับ อืม อืมตัวแรกครับผม <laughs> ปลาเข็งครับ เห็นเลยครับผม ปลาช่อน เอาไว้ก่อนนี้ก่อนนะครับผม แถวสุดท้ายนะครับผมใส่อยู่นี่นะครับขางปลาไปนี้นะครับผม ว่านนี้ครับ สิบ สิบ เบ็ดสิบ โอ้ย เบ็ด เบ็ดจุ่มน้ำเลยนะครับผม ครับ เบ็ดจุ่มน้ำเลยครับ โอ้ เนี่ย โอ้ คอใหญ่ครับพี่น้องติดเบ็ดครับ โอ้ตายแล้วตัวไหนเลย โอ้ ตายครับพี่น้อง คอใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ คอครับคอติดเบ็ดครับ โอ้ โอ้ คอติดเบ็ดครับตัวใหญ่ขนาดนี้ครับผม อุ่นแขนลูกเลยครับ ตัวตายครับ ตายครับผม โอ้โลกลัวครับ โลกลัวครับผมแต่ว่าตายครับ ตาย มาสรุปให้เบิ่งนะครับผม ใส่เบ็ดสี่สิบหลังนะครับผม กับฝนตกห้ำเด้อครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ครับ ปลาครับบ่ค่อยกินหญ้าปานใดครับผมเมื่อคืนนี่ครับผม ครับรอบเช้าเฮานะครับผม ได้ปลาคอรุ่นแขนตัวหนึ่งครับแล้วก็ปลาคอสองสองตัวนะครับผมปลาเข็งอีกตัวหนึ่งนะครับผม นี่ครับยามเช้าเฮานะครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับถือว่าก็คุ้มอยู่ครับผมปลาคอตัวนี้ก็ โลกกว่าครับพี่น้อง ติดเบ็ดยังบ่ออกอยู่เลยครับ กินเลิกครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้พี่น้องได้รับชมด้วยครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อย ช่องคน หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮานะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อครับผม สวัสดีครับ